สวัสดีครับ ร้านช่างกิ๊กService นะครับ วันนี้ผมมีงานหนึ่งตัวมานำเสนอเป็น iPhone xs นะครับ อาการก็คือเครื่องโดนน้ำมานะครับ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนไม่ได้นะครับเรามาดูกัน นี่ครับ ตัวนี้เป็น iPhone xs นะครับ นี่ครับ เครื่องนี้หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนได้ไม่ทั่วนะครับ จะมาด้านฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ทั้งแถวเลยนะครับ จะสัมผัสไม่ได้ อาการนี้ครับก็คือเสียบ่อยก็คือตกหรือว่าโดนน้ำนะครับ ส่วนมากจะเป็นโดนน้ำ อาการนี้ถ้าเป็นหน้าจอแท้ติดเครื่องมานะครับ เราสามารถลอกเปลี่ยนทัชสกรีนได้โดยที่ไม่ต้องการเปลี่ยนยกชุดเลย และที่สำคัญก็คือได้เป็นจอแท้จอเดิมทัชสกรีนได้เหมือนเดิม 100% นะครับแล้วก็ราคาประหยัดกว่าเดิมด้วย เราไปดูกันนะครับว่าตัวนี้จะลอกทัชสกรีนยังไงนะครับ นี่ ให้ดู อันนี้เป็น iPhone xs เนี่ย เราไปดูกันนะครับว่าจะลอกแล้วจะออกมาเป็นยังไง จะทัชได้เหมือนเดิม 100% ไหมโอเคไปดูกัน เรามาต่อกันนะครับเครื่อง XS อาการทัชไม่ได้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการลอกตัวทัชสกรีนตัวนี้แล้ว นี้เป็นตัวทัชสกรีนนะครับ เราไปดูกันนะครับ อันนี้ทำการลอกทัชสกรีนเรียบร้อยแล้ว
I don't deny there's some strange
สวยเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ
evolutionary progress
ติดซีลกันน้ำให้พร้อมเลย
but mankind won't be destroyed.
เราไปดูระบบทัชสกรีนในตัวเครื่อง
The fact that you and I are working here today
นี่ครับ
is evidence of that.
ได้ทุกปุ่มเลยนะครับ สวยๆใสๆนะครับ ฝากผลงานทางร้านด้วยนะครับ ร้านช่างกิ๊กService นะครับ อยู่จังหวัดชุมพรนะครับ มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์มือถือทักมาที่เพจช่างกิ๊กService ได้เลยนะครับ รับซ่อมมือถือสมาร์ทโฟนทุกรุ่นนะครับ รับลอกกระจกจอแท้ทุกรุ่นนะ มีปัญหาทักมาได้เลยนะครับ โอเค งั้นวันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ